สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเล่าเกือบตายเพราะกลั้นฉี่ดื่มน้ำน้อยถึงขั้นช็อกหามส่งโรงพยาบาลติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนสมาชิก TikTok รายหนึ่งโพสต์เตือนภัยคนที่ชอบกลั้นปัสสาวะและดื่มน้ำน้อยอาจทำให้เสี่ยงเสียชีวิตได้โดยระบุข้อความว่าประสบการณ์เกือบขิดเหตุการณ์นี้มันทำให้เราลามมาจนถึงขั้นต้องตรวจหาโรคไตเพราะกลัวจริงๆแต่ตอนนี้ดีขึ้นปกติทุกอย่างบางอย่างเราไม่แน่ใจพิมพ์ถูกไหมแต่ขอบคุณคุณหมอดูแลดีมากครอบครัวเป็นห่วงเรามากคนรอบข้างให้กำลังใจเก่งมากโดยเธอเล่าว่าประสบการณ์ติดเชื้อในกระแสเลือดเกือบขิดเพราะไม่ค่อยกินน้ำวันเกิดเหตุเธอตื่นมาตอนเช้ากินน้ำเข้าห้องน้ำตามปกติแต่ครั้งนี้พอเข้าห้องน้ำกลับมาเดินไปที่ห้องไม่ถึงสามนาทีเหมือนจะช็อกรู้สึกปวดตัวปวดกระดูกล้มตัวลงนอนเหมือนเป็นไข้หนาวสั่นมากห่อผ้าห่มสามผืนก็ไม่ดีขึ้นทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์หรือพัดลมทำให้แม่ตกใจด้วยความที่แม่ไม่รู้คิดว่าเป็นเบาหวานจึงรีบเอาน้ำตาลกรอกปากแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นรีบพาไปโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลก็เข้าห้องฉุกเฉินมีไข้สูงมากพอพยาบาลเจาะเลือดไปหลังจากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้แต่เหมือนหมอให้ยาแล้วไข้ค่อยๆลดรู้สึกว่าเหมือนจะตุยก่อนจะนอนรอดูอาการแล้วแอดมิดพอผลเลือดออกมาหมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดสาเหตุมาจากกลั้นปัสสาวะและดื่มน้ำน้อยเธอเล่าอีกว่าตอนนั่งรถมาโรงพยาบาลแม่ก็กอดเธอไว้ตลอดทางเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนจู่ๆเธอก็ช็อกล้มลงไปนอนเลยตอนนั้นกลัวมากเพราะไม่รู้ตัวเองว่าเป็นอะไรหลังจากนั้นหมอให้นอนโรงพยาบาลและให้ยาฆ่าเชื้อหลายวันก่อนจะขอหมอกลับบ้านเพราะรู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วแต่หมอก็แนะนำว่าถ้าเชื้อไม่หมดก็อาจจะเป็นลมอีกซึ่งเธอได้บอกอีกว่าเตือนผู้หญิงหลายๆคนที่ชอบกลั้นปัสสาวะดื่มน้ำน้อยเป็นเหมือนกันดูแลสุขภาพให้แข็งแรงดีที่สุดดื่มน้ำเยอะๆเธอยังทิ้งท้ายอีกว่าเธอความดันต่ำนอนดึกดื่มน้ำน้อยและทำงานตอนเช้ายุ่งจนละเลยตนเองและไม่อยากเดินไปเข้าห้องน้ำขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ